สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ คุณลูกค้า โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาเจอกับรถยนต์คันนี้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็น Ford Everest นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนั่นเองนะคะ แล้วคันนี้เองเนี่ยก็มาในปี สองพันสิบเก้า คันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถบ้านมือเดียว มีประวัติเช็คศูนย์ตลอด แล้วรถเองเนี่ยก็ใช้น้อยมาก ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญคันนี้เนี่ยได้ของแถมแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแถมในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันที่เป็นชุดแต่งดำนะคะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้แถมฟรีในส่วนของตัวแม็กตัวใหม่เลยนะคะ เป็นแม็กแท้จากญี่ปุ่นเลยนั่นเองนะคะ เท่านั้นยังไม่พอยังมีของแถมในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางนะคะ และพรมเข้ารูปรอบคัน หก ดี อย่างดีเลยนะคะ ส่วนตัวรถเนี่ยจะสวยขนาดไหน น่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมหญิงเลยนะคะ โดยคันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าของเราเนี่ย โคมไฟของเรานะคะ เป็นในส่วนของตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยด้านข้างตรงนี้จะเป็นตัวของ แอล อี ดี หมดเลยนะคะ ก็จะทำให้หน้ากระตัวโคมไฟของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้น เท่านั้นยังไม่พอคันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งนะคะว่ามาในส่วนของตัวชุดแต่งดำนะคะ เพราะฉะนั้นโคมไฟหน้าของเราก็จะต้องมาพร้อมด้วย ครอบไฟสีดำแบบนี้เลยนะคะ หน้ากระจังของเราเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าใหญ่เนาะ แล้วก็มีโครเมียมครอบตัดมาแบบนี้นะคะ ด้านในตรงนี้ก็จะเป็นสีดำตัดออกมาทำให้ดูหน้ากระจังของเราเนี่ยไม่โล้นจนเกินไปนะคะ มากับด้วยสัญลักษณ์ฟอร์ดใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะ สีแดงตัวรถตัดกับสีเทาแบบนี้ แล้วก็มาด้วยเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์รอบคันแบบนี้เลยเนาะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวหญิงจะพามาชมเส้นสายด้านข้างกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ชุดแต่งดำที่เป็นครอบซุ้มล้อแบบนี้แล้วนะคะ ถัดมานะคะคุณลูกค้าก็คืออันนี้เลยที่หญิงภูมิใจนำเสนอเนาะ เพราะว่าตัวแม็กอันนี้นะคะ เป็นแม็กมาจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ ซึ่งแม็กอันเนี้ยก็คือ เพิ่งทำการเปลี่ยนมานะคะ แม็กก็เพิ่งเปลี่ยนมาเหมือนกันเนาะ เป็นแม็กแท้จากญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่ารถคันนี้จะขับไม่ดี คือขับดีแล้วก็นิ่งมาก ถัดมาก็จะเป็นยางของเรานะคะ คันนี้เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะคะ ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมาเลยเนาะ คันนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าออปชั่นคือมาครบหมดเต็มแบบเต็มจริงๆนะคะ ใครได้ไปนี่คุ้มมากๆ ด้านในก็คือยังดูใหม่หมดเลยนะคะ ซุ้มลงซุ้มล้อด้านในเนาะ ใหม่เอี่ยมมีความกริบนะคะ ถัดมาด้านข้างของเรานี่ เพิ่มดีไซน์โดดเด่นเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะมาครอบดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับคำว่า Everest เลยเนาะ ถัดมาตัวกระจกมองข้างของเราเนี่ยก็คือคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งเลยว่าเป็นชุดแต่งดำนะคะ ก็ต้องฝาครอบตรงนี้ก็ต้องมาเป็นสีดำด้วยเหมือนกันนะคะทำให้ ตัดกับรถสีแดงของเรานะ แล้วก็มาพร้อมด้วยไฟเลี้ยวด้านข้างนี้เลยเนาะ แล้วก็ถัดมามือจับเป็นครอบดำแบบนี้นะคะ มาพร้อมด้วยโครเมียมตรงนี้ แล้วก็กุญแจอยู่ในระยะก็สามารถกดเปิดปิดประตูของเราได้เลยนะ ไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมานะคะ แล้วกุญแจของเราก็จะเป็นแบบนี้นะสองชุด กุญแจเรามีมาให้ครบสองชุดนะคะ ถัดมาด้านบนนิดนึงก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในนะคะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์แบบหล่อๆแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะคะ คิ้วกันศาสตร์ของเรามาครบสี่บานเลยเนาะ อ่า เดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยดีกว่าค่ะ เราเริ่มเปิดประตูกันเข้ามาด้านในแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งว่ารถยนต์คันนี้เป็นรถติดสีเดิม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะตะเข็บประตูนะคะ หรือเม็ดอาร์คใดๆเนี่ยก็คือจะเดิมหมดนะคะ พอเราเริ่มเข้ามาด้านในจะเห็นเริ่มมาจาก scuff plate ของเรา scuff plate ของเราเนี่ยก็จะเป็นโครเมียมแล้วก็มีไฟเอเวอเรสต์แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ถัดมานิดนึงก็คืออันนี้เลยที่หญิงบอกว่าเป็นแถมฟรีนะคะพรม หกดี เข้ารูปทั้งคันเป็นสีดำตัดกับสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เองเนี่ยให้มาเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะคะ ตัวเบาะของเราเนี่ยเป็นเบาะหนังสีดำ ตัวรถด้านข้างเนี่ยก็คือมีความโฉบเฉี่ยวหมดเลยเนาะ เข้ามาในตัวรถเรามาเริ่มก่อนเลยก็คือด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวสวิตช์ไฟทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการเอ่อปรับทิศทางของกระจกมองข้างใดๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้า คือคันนี้เนี่ยหญิงต้องบอกเลยว่าออปชั่นของตัวรถเนี่ยเขามาให้ครบแบบครบจัดเต็มจริงๆเลยนะ พวงมาลัยของเราเองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวพวงมาลัย multifunction นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเนี่ย ตอนนี้หญิงกำลังให้ดูตัวพวงมาลัยก่อนว่าสภาพหนังของตัวตัวพวงมาลัยเองเนี่ยอยู่ในสภาพที่คือกริบมากนะคะ ตัวพวงมาลัยของเราไม่มีลอกไม่มีร่อนใดๆนะคะ และก็ทางด้านของเราเนี่ยพวงมาลัยเป็น multifunction เนาะ ทางด้านขวาก่อนเนาะ ขวาเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัว cruise control นะคะ ขวาจะเป็นในส่วนของตัว cruise control ก่อนเลยนี่ แล้วก็ทางด้านซ้ายของเราก็จะเป็นการปรับเสียงเครื่องเสียงวางสายรับสายใดๆนะคะ คือมาให้ครบหมด คันนี้เนี่ยสัญลักษณ์ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ในในเรื่องของการออกนอกเลนนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องของการออกนอกเลนนะ และคันนี้นะคะคุณลูกค้ารถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ แปดหมื่น กิโลเท่านั้นนะ แปดหมื่นสอง พันสามร้อยสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์นะคะ หน้าปัดก็จะหล่อๆแบบนี้เลยนะ มีไฟเรืองแสงแบบนี้เลยนะคะ อ่า ช่องแอร์ของเรา คือคันนี้ อ่า แล้วก็อันนี้นิดนึงนะคะ อันนี้เป็น Engine Start รูปแบบใหม่แล้วเนาะ คือ Ford เนี่ยก็คือคันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่เป็น Engine Start แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกุญแจบิดนะคะ Ford มาแล้วนะคะ อ่า Ford มาแล้วนะ Engine Start ของเรานะคะ หน้าจอของเราเนี่ยก็คือสามารถรองรับ Apple CarPlay ได้นะคะ แล้วก็รับรองรับในส่วนของตัว Android ได้เช่นกันนะคะ และคันนี้เองเนี่ยก็มาด้วยหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะ หน้าจอทัชสกรีนของเราเนี่ยเป็นขนาด แปด นิ้วนะ และก็ คันนี้เนี่ยนอกจากรองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แล้วเนี่ยเขายังมีในเรื่องของระบบ Navigator ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกันรับสายวางสายคือเชื่อมบลูทูธใดๆได้หมดเลยเนาะ ระบบนำทางคือมาให้ครบหมดเลยจริงๆนะ คือคันนี้ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ เครื่องยนต์เนี่ยอยู่ที่ สอง สองจุดศูนย์ ลิตรเท่านั้นนะคะ และก็ถัดมานะคะ อันนี้ก็คือภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งอย่างเลยนะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะดู คือคันนี้กล้องก็คือกล้องถอยหลังอะไรก็คือมาให้ครบหมดแล้วนะ แล้วสัญลักษณ์อันนี้เขาจะแจ้งเตือนเป็นว่ามีวัตถุอยู่ตรงมุมไหนของตัวรถบ้างนะคะ เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์รอบคันอ่า และก็เดี๋ยวถัดลงมาด้านข้างนิดนึงนะคะ คันนี้ก็คือนอกจากเป็นในส่วนของตัวแอร์เนี่ยเขาจะเป็นแอร์อัตโนมัติแล้วนะคะ แล้วก็มีโหมดมีใดๆให้เลือกหมดแล้ว ตรงนี้เป็นช่องเสียบไฟใดๆนะคะ แล้วก็มีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัวในเรื่องของความปลอดภัยใดๆ คันนี้อีกหนึ่งอย่าง อย่างที่หญิงแจ้งเลย คันนี้นี่มาพร้อมด้วย เกียร์เนี่ย อัตโนมัติถึง สิบ สปีดเลยนะคะ คือขับการขับขี่เนี่ยรับรองว่ามันแน่นอนนะคะ แรงม้ามาถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้ากันไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่หญิงบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนอกจากประหยัดยังได้ในเรื่องของความมันด้วยเนาะ แล้วก็ อ่า นี่กำลังเปิดในส่วนของตัวหลังคาซันรูฟให้ดูนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อป เป็นรุ่นท็อปนะคะ เป็นรุ่นท็อป อ่า รุ่นท็อปเขาก็จะมาพร้อมด้วยหลังคาซันรูฟแล้วนะ แล้วก็จะมีทั้งซันรูฟ moonroof ยาวๆแบบนี้กันไปเลยเนาะ ยาวๆกันถึงแบบครึ่งคันกันไปเลย ได้รับบรรยากาศ ถัดมา นี่ ตัวม่าน ม่านบังด้านหน้าของเรายังไม่ได้ลอกพลาสติกออกเลยนะคะ ให้ดูถึงความใหม่ รถใช้ไปเพียงแค่ประมาณ แปดหมื่น กิโล สภาพตัวรถเนี่ยกริบหมดเลยนะ จากที่หญิงดูเนี่ยคือภายในไม่มีริ้วรอยการขีดข่วนใดๆนะคะ ภายในตัวรถเป็นสีดำทำให้ดูแลรักษาง่ายนะ และก็อันนี้ ของเราไม่ไก่กานะคะ ของเราเนี่ยอย่างที่เราบอกนะว่า ซื้อรถกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเนี่ยสบายใจได้เนาะเพราะว่าของเราเนี่ยนอกจากตัวรถของเราจะสวยแล้วนะคะ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยเนาะ โดยเลขไมล์แท้ของเราเนี่ยก็คือลูกค้าคนเดิมเนี่ยประวัติที่เราซื้อมาเนี่ยมีการเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ มีการเข้าศูนย์ทุกระยะ ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสองพัน นะคะ แปดหมื่นสองพัน ก็คือเจ้าของคนเดิมเนี่ยเข้าศูนย์มาตลอดเลยนะ และก็อันนี้ก็คือจะเป็นระยะครั้งถัดไปที่ต้องเข้าศูนย์อีกครั้งหนึ่งก็คือ เป็นเดือนธันวาคมปี หกสิบห้า หรือระยะ เก้าหมื่น กิโลนะคะ ก็จะเป็นการเข้าศูนย์อีกหนึ่งรอบเนาะ แล้วก็อันนี้หญิงลืมแจ้ง ตัวนี้นะคะเขาก็จะตัวนี้จะเป็นกล้องตัวใหม่แล้วนะ เป็นกล้องตัวใหม่แล้วก็คือเขาจะไม่มีแสงออกมารบกวนเราเนาะ ก็คือเขาจะมีกล้องทั้งแบบด้านหน้าด้านหลังนะคะ ก็คือตัวนี้เขาจะมีตัวบันทึกด้านหน้าด้วย แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีบันทึกแยกอยู่ด้านหลังนะ เดี๋ยวไปถึงด้านหลังอะหญิงจะเปิดให้ดูนะคะ คือคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่คือ ออปชั่นมาคือครบมากจริงๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยนอกจากระบบความปลอดภัยใดๆ อย่างพวกรักษาและเสถียรภาพการทรงตัวในเรื่องของ เดี๋ยวนะ ระบบกันลื่นไถลอะไรพวกนี้ใดๆแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเขายังมีในส่วนของตัวระบบแบบว่าช่วยจอดระบบการตรวจจับคนเดินข้างหน้าอะไรเงี้ยคือ ออปชั่นคือของเล่นคือแบบเยอะมาก แต่ว่าใดๆออปชั่นพวกนี้คือเสริมความปลอดภัยในชีวิตให้เราได้จริงๆนะคะ แล้วก็คันนี้เองเนี่ยภายในตัวรถเนี่ยลำโพงมาถึง สิบ จุดเลยนะ คือนอกจากคันนี้จะมาพร้อมความปลอดภัยแล้วนะคะ ในเรื่องของ Entertainment เขาก็ไม่แพ้ใครนะ เพราะว่าการเชื่อมต่อใดๆของตัวรถเนี่ยเชื่อมต่อง่ายได้ทั้งโทรศัพท์ ไม่ว่าเราจะใช้เป็น iPhone หรือเราจะใช้โทรศัพท์เป็น Android นะคะ ก็คือเชื่อมต่อได้ง่ายๆหมดเลยนะ แล้วก็ลำโพงเนี่ยมาถึง สิบ จุดให้ความกระหึ่ม ในห้องโดยสารแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือต้องบอกว่าใครได้คันนี้ไปเนี่ยหญิงพูดไม่ผิดจริงๆนะ น่าจะของแถมเยอะแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของความปลอดภัยใดๆ คือมาครบหมดนะคะ แล้วแอร์เนี่ยเราก็สามารถปรับ อุณหภูมิใดๆ พัดลมตอนหลังได้เลยนะคะ อันนี้มีที่ชาร์จแบตให้นะ จะมาเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊กบ้านเลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวที่ ที่ต้องมีหัวต่อ ตัวนี้จะเป็น สิบสอง โวลต์นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนไฟบ้านเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ นี่เลย เบาะหนงเบาะหนังคืออยู่ในสภาพดีหมดนะคะ รถคันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคัน ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำสภาพเบาะคือกริบมาก ใครอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนะคะ สามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้านได้เลย แต่ว่าถ้าหากอยู่ไกลเนี่ย ดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราให้ดูทุกจุดจริงๆนะ แล้วคันนี้เนี่ย นอกจากเราซื้อในเรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของ Entertainment แล้ว อย่างที่หญิงแจ้งไปเลยนะว่าคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยของแถมแบบจุกๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กอย่างดีจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางหน้าหลังนะ แล้วก็ยังมีแถมฟรีในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันที่เป็นสีดำอีกนะ คือคันนี้ ใครได้ไปคือคุ้มมาก และที่สำคัญวันนี้เรามาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรารอฟังราคาพิเศษกันเลยนะ เห็นไหมคือรถสีแดงเนี่ยเวลาตัดกับสีดำคือเขาดูสวยมากนะ อันนี้ก็คือซูมยางให้ดูนะคะ ว่าดอกยางเนี่ยคือยังกริบจริงๆนะ คือใครได้ไปเนี่ยใช้ได้ยาวๆเลย ดอกยางนี่คือยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ ดอกยางยังแน่นๆอยู่เลยนะ นี่เลย คือคันนี้เนี่ย ต้องบอกว่า ในเรื่องในเรื่องของตัวการขับขี่เนี่ย ขับลื่นมากนะ เพราะว่าหญิงไปลองขับมาแล้วนะ คือขับแบบเหยียบเป็นมาเหยียบเป็นมาเลยนะคะอ่าถัดมาด้านหลัง คันนี้ก็อย่างที่หญิงแจ้งเลยว่าเขามาพร้อมด้วยชุดแต่งดำไฟท้ายของเราก็จะต้องครอบด้วยเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้างๆตรงนี้เขาก็จะมีคำว่า เอเวอเรสต์มาให้ด้วยเนาะแล้วภายในดวงไฟของเราเห็นไหมคะ ดีไซน์ใหม่ของเราจะมาพร้อมด้วยไฟท้าย แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะคุณลูกค้ามีความหรูหรามากๆนะคะ เวลาเราสตาร์ทเครื่องเนี่ยไฟจะดูสวยมากๆนะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเส้น แอล อี ดี หมดเลยนะคะ ด้านท้ายของเราเนี่ยสัญลักษณ์ฟอร์ดมาหนึ่งถัดมาจะเป็นลายโครเมียมแบบนี้เลย เอเวอเรสต์นะคะ ดูมีความหรูหราพรีเมียมมากเมื่อสีแดงตัดกับสีโครเมียมแบบนี้และตัดกับสีดำแบบนี้นะคะ ดูลงตัวเป็นอย่างยิ่ง ถัดมาคันนี้จะมาพร้อมด้วยสปอยเลอร์นะคะ และก็ไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้เลยเนาะ คือรถถ้าเป็น เอส ยู วี หรือ Ford เนี่ยหญิงว่าถ้าเวลาเขามีสปอยเลอร์หลังมาอย่างเงี้ยมันทำให้รถดูมีความสวยหรูมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่หญิงแจ้งนะก็คือคันนี้เนี่ยเขามีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังนะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะมาพร้อมด้วยกันสี่จุด ที่สำคัญ คันนี้มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้านะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าเลยนะ เดี๋ยวหญิงเปิดให้ดู อ่า นี่นะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้เลยนะ ตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยโดนไขใดๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมนะ และก็หู อ่ามีที่ชาร์จแบตอีกหนึ่งจุดนะคะ อยู่ตอนหลังอันนี้เป็น สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะ อันนี้ก็ใช้สำหรับขึงเวลาถ้าเกิดว่าเราต้องการ ใช้ม่านใดๆนะคะ แล้วก็อันนี้แถมฟรีพรม หก ดี อย่างที่หญิงแจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ และคันนี้เองเนี่ยเป็นรุ่นท็อปก็พลาดไม่ได้เลยกับเบาะหลังไฟฟ้านะคะ ดูหรูหราพรีเมียมไม่ต้องใช้แรงนะคะ รุ่นนี้แล้วเนาะ คือหญิงเนี่ยหญิงไม่รู้คนอื่นยังไงแต่หญิงเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีแรงดึงเบาะหลังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้หญิงได้ใช้จริงๆเกือบลืมไปค่ะอันนี้เมื่อสักครู่ที่หญิงแจ้งว่ามีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล้องบันทึกการเดินทางด้านหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยตลอดการเดินทางของคุณเนี่ยจะปลอดภัยนะคะเพราะว่าไม่ว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเรามีบันทึกทางด้านหน้าและด้านหลังนะคะ อ่าเดี๋ยวเราลงแล้วเราก็ขึ้นกันเล็กน้อยนะคะนี่ ใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะใช้เพียงปลายนิ้วสัมผัสทำงานแบบง่ายๆแบบนี้เลย แล้วพรมรุ่นนี้พรมคันนี้นะคะหญิงขอให้ดูอีกรอบนึงเมื่อกี้ลืมพูด คันนี้เนี่ยปกติเราจะใส่มาให้แค่เบาะตอนหลังอันนี้นะคะแต่ว่าคันนี้เองเนี่ย ก็คือจะใส่ยาวมาให้ถึงเบาะตอนกลางเลยนะซึ่งเบาะตอนกลางเนี่ยเราสามารถพับ ให้มันเป็นระนาบเดียวกับตอนหลังอันนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณลูกค้ากลุ่มไหนที่แบบว่าอยากเอารถคันนี้ไปแคมปิ้งหรือว่าไปนอนกลางเต็นท์นะคือสามารถนอนในรถได้เลยเพราะว่าคันนี้เรามีผ้ายางนิ่มๆอันนี้มันจะนิ่มนะ คือถ้ามาสัมผัสเนี่ยจะรู้ว่ามันเป็นอย่างดีแล้วมันนิ่มนะคะก็คือพอพับแถวกลางลาบเป็นระนาบเดียวกันเนี่ยสามารถวางของได้เพราะว่ามันมีผ้ายางคลุมให้แล้วโดยปกติผ้ายางที่หญิงเคยให้เนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ได้มีถึงตอนแถวสองนะคะอันนี้คือสั่งชุดใส่เป็นชุดใหญ่มาเนอะก็คือมีถึงแถวสองเลย ใครได้ไปคุ้มจริงๆ คันนี้นะคะ ขับสนุกมากใครอยู่ใกล้ร้านสิบเก้าโพธิ์สีทองของเราแวะมาดูรถแวะมาทดลองขับได้เลยนะคะร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะห่างจากสองจุดนี้เนี่ยโดยประมาณสัก สามถึงสี่ร้อย เมตรนะคะแต่ว่าถ้าหากมาไม่ถูกยังไงเนี่ยสามารถ search Google Map ได้เลยนะคะ Google Map เป็นชื่อร้านเราเป็นสิบเก้าโพธิ์สีทองรถมือสองนั่นเองนะคะทาง Google Map เนี่ยก็จะพามาถึงที่ร้านของเราเลยเนาะ อ่าแล้วก็รถยนต์คันนี้เช่นเดิมนะคะรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อแล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้านสิบเก้าโพธิ์สีทองของเราเหมือนเดิมเลยนะเพราะว่าของเราเนี่ยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะหลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยเนาะแล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดกับทางร้านเราไม่มีบวก แวต เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคาพิเศษสำหรับรถสวยๆหล่อๆคันนี้กันเลยนะคะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ราคาปกติก่อนที่หญิงจะจัดโปรโมชั่นนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะคะ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นให้สำหรับคุณลูกค้าหญิงเลย วันนี้ราคาโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยคุณลูกค้าที่เครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้ก็จะผ่อนอยู่โดยประมาณที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กับแบบไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้คร่าวๆที่ แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าหากท่านไหนอยากผ่อนน้อยกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เยอะเท่าไหร่นะคะ เรทผ่อนต่อเดือนของเราเนี่ยก็จะยิ่งลดลงนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากชมรถจริง แวะมาดูที่ร้านเราได้เลย แต่ว่าถ้าหากท่านไหนอยู่ต่างจังหวัด ดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าเราลงรายละเอียดไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ แล้วก็สามารถทำเรื่องล็อกรถ หลังจากนั้นเราจะมีบริการเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลย แล้วหลังจากไฟแนนซ์ผ่านก็มีบริการส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดิมนะคะ เราก็อย่าลืมนะ นึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ก็ต้องที่นี่เลยนะคะ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้าหากใครนะคะ ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือกำลังหารถยนต์สวยๆแบบนี้ใช้งานนะคะ ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราขอจบการรีวิวคันนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าเรายังไม่จบเท่านั้น ก่อนจากลากันวันนี้นะคะ หญิงจะขออนุญาตแพลนกล้องให้ดูนิดนึง ตอนนี้นะคะ รถ เอส ยู วี ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น Ford Everest มิว เอ็กซ์ นะคะ Fortuner นะคะ Pajero นะคะ ตอนนี้ของเราเนี่ย รถ เอส ยู วี ของเรามีทุกยี่ห้อ และทุกยี่ห้อของเราเนี่ย แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยเรามีร่วม สิบ คันนะคะ รวมเบ็ดเสร็จทุก ทุกยี่ห้อเนี่ยเรามีน่าจะตก สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ คันได้นะคะ เฉพาะ เอส ยู วี อย่างเดียวนะคะ ท่านไหนหารุ่นไหนอยู่ อยากได้รายละเอียดคันไหนเพิ่มเติมสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อันนี้หญิงแพนกล้องให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะ ก่อนจากลากันไป แต่ว่าเดี๋ยวหญิงจะพยายามมาทำรีวิวลงเพิ่มเติมให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้เองเนี่ยก็ซื้อมาเพิ่มหลายคันนะคะ หลายคันก็ขายไปแล้วเนาะ แล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่เนี่ยก็ยังมีติดค้างอยู่หลายคันอยู่เนาะ อันนี้พาให้ชมคร่าวๆนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้ อย่าง Pajero เนี่ยตอนนี้ก็มีราคาเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็ตัว เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยก็เป็น Pajero ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเองเนาะ อย่าง มิว เอ็กซ์ ของเราตอนนี้ก็ราคาเริ่มต้นก็อยู่เพียงแค่ประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เช่นกันนะคะ ก็เป็นปี สองพันสิบเจ็ด เหมือนกันเนาะ อ่า อันนี้ก็คือพาให้ดูในส่วนของตัวร้านของเรานะคะ วันนี้เนี่ยก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะ หารถ เอส ยู วี หารถยนต์เจ็ดที่นั่งนะคะ หารถสวยๆ ไมล์น้อยๆ รถบ้านมือเดียว อย่าลืมนึกถึงเรานะคะ สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองนั่นเองเนาะ วันนี้ขอตัวไปแล้วจริงๆนะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย